ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ได้ยอมรับมากเพราะว่าหนึ่งราคาถูกสองก็ได้ครบทุกอย่างเบสสองกลางสองครับแล้วก็ส่งฟรีต่างหากลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดต่างเขตครับผมครับชุดนี้แนะนำเลยครับถือว่าจบแน่นอนครับผมครับในช่วงนี้ช่วงเทศกาลครับแนะนำครับให้รีบซื้อให้สั่งจองไว้ครับผมเดี๋ยวของหมดครับตอนนี้ดูสต็อกเราครับผมครับนี่ดูฝั่งนู้นครับ ล่อยหลอหมดแล้วนะครับเพราะตอนนี้ออเดอร์ลูกค้าสั่งจองเต็มครับอย่างสั่งจองไว้เราก็จะทำการนะครับนี่แพ็คเก็บเข้าให้ลูกค้าเพื่อรอลูกค้ามาเอาครับผมครับก็พยายามผลิตเต็มที่ครับผมครับเพื่อทันลูกค้าครับทีนี้เรามาดูชุดนี้กันครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านถือว่าได้ของครบทุกอย่างไว้เป็นเบส Bandpass สิบห้านิ้วสองใบครับโอ้โหครับบอกเลยว่าตัวนี้ทั้งลูกลึกลูกแข็งครับลูกกังวานครับมาบทสลับเบสตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางแปดนิ้วครับสองใบครับหนึ่งตู้มีแปดนิ้วสองดอกและมีอีกดอกครับผมครับได้เสียงที่มีคุณภาพชัดแจ๋วแน่นอนครับถึงจะเป็นดอกเล็กแต่ชุดนี้ได้ไปสองตู้เท่ากับสี่ดอกครับถือว่าเสียงที่แรงพอสมควรครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันพิเศษครับ Power Mix ครับผมครับใครที่ใช้เป็นก็ใช้ได้เลยสำหรับชุดนี้เพราะว่าสายลำโพงเข้าหลัง mix ตัวนี้ใช้งานได้เลยครับทีนี้ใน Power Mix ตัวนี้มีอะไรบ้างไม่ว่าเป็น อี คิว ครับมีมาให้ด้วยสามารถทำ อี คิว เป็นคอร์สได้อันหนึ่งเป็นเบสอันหนึ่งเป็นเสียงกลางครับลำโพงทำงานตรงความถี่ได้ความดังที่แรงมากขึ้นครับผมพร้อมด้วยฟังก์ชันเอฟเฟกต์โอ้โหอันนี้ถือว่าคุ้มมากเอฟเฟกต์ครับคนที่เสียงก็ดีครับเขาทำให้เสียงดีได้สำหรับเอฟเฟกต์ mix ตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับสายร้องสายเมาแน่นอนสำหรับเอฟเฟกต์ครับพร้อมด้วยฟังก์ชันบลูทูธครับมีไปด้วยครับร้องเพลงแบบไม่ต้องมายุ่งวายกับสายครับผมครับร้องกับไมค์เปลี่ยนเพลงหน้าโทรศัพท์ได้เลยสำหรับยุคนี้ครับผมครับส่งฟรีแล้วยังไม่พอครับเรายังแถมไมค์ไปด้วยอีกหนึ่งตัวมูลค่าหกร้อยบาทโอ้โหคุ้มมากสำหรับชุดนี้ครับกับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม
เชื่อเชื่อ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบาน มุมพ้นสมปานพัดผ่านเทมาแม่กลองมาเจอนวลน้องว่าจาเนิ่น ลงเธอใจหยดสมุทรสงคราม สายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้หลงแดนงาม จิตเมืองสายน้ำสามเวลาพลา น้ำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูด